ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะครูชื่นจะชวนทำคุกกี้นะคะ มีคนขอมาเป็นคุกกี้เนยสดนะวันนี้ครูครูชื่นก็เป็นทั้งคุกกี้นมเนยนะคะ ค่ะแล้วใส่เม็ดมะม่วงผสมลงไปด้วยมันจะได้อร่อยๆนะคะเรามาดูวิธีทำกันและส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะคะโอเค ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะใน YouTube ครูชื่นอี Cooking นะคะ คุกกี้นมเนยวันนี้นะคะครูชื่นใช้เนยสด
เนยต้องพักให้มันอ่อนตัวแล้วมันจะคนง่ายนะคะ
เนยอ่อนตัวดีแล้วนะคะเราก็จะ ใส่น้ำตาลลงไป วันนี้ครูครูชื่นใช้ไอซิ่งนะคะ ไอซิ่งสองร้อยกรัม ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เป็นครีม เนียน พอเนย เนียนละเอียดเป็นครีมแล้วนะคะ ครูชื่นจะใส่เกลือลงไป เนยนี้ครูชื่นใช้เนยจืดนะคะเราเลยต้องมาเติมเกลือ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา ค่ะ คนผสมให้เข้ากัน ครูชื่นใช้แป้งอเนกประสงค์ สามร้อยแปดสิบกรัมนะคะ นมผงอีกห้าสิบกรัมนะคะใส่รวมลงไปเลย แล้วก็ผงฟูอีกหนึ่งช้อนชา ใส่ผงฟูอีกหนึ่งช้อนชาลงไป เราจะร่อนรวมกันนะคะ ใส่แป้งสักสองครั้ง คนผสมให้เข้ากันค่ะ ครูชื่นใช้นมสดครึ่งถ้วยหรือร้อยกรัมนะคะผสมวานิลาหนึ่งช้อนชา ใส่สลับกับแป้งลงไป เนี่ยค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่ไข่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะร่อนแป้งที่เหลือใส่ลงไป ให้หมดเลย ใส่นมที่เหลือลงไปนะ ใส่เม็ดมะม่วงสับนะคะ เม็ดมะม่วงอบแล้วก็สับหยาบๆผสมลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ กระดาษไขนะคะทาเนย หรือกระดาษไขแบบ แบบที่ สำเร็จรูปคือเขาเคลือบไขไปแล้วก็ได้นะคะ นี้เราก็ ใส่ถุงบีบ ใช้ส้อมแตะแป้งกดไปนิดหนึ่งนะคะ แตะแตะแป้งแตะน้ำได้ทั้งนั้นเลย กดให้มันบางๆ เพื่อที่จะให้สุกง่ายนะคะ เราอบที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ให้ดูเอานะคะ ว่าเตาไข่ความร้อนเป็นแบบไหน ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ ดูเอาว่ามันเหลืองก็โอเค อบไฟบนล่าง นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ ดู ดูว่ามัน เหลืองพอดีเราก็เอาออกให้สังเกตที่เตาของใครของท่านเองนะคะ ออกมาแล้วค่ะคุกกี้ของเรา คุกกี้เนยนม นี่นะคะ ถ้าของเตาใคร นะ ก้นมันเริ่ม สีเข้มให้ปิดไฟล่างแล้วก็เปิดเฉพาะไฟบน แล้วก็เผาหน้าให้ออกเข้มตามสีที่ต้องการนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะคุกกี้เนยนมสดของเรา คุกกี้เนยสด หอมกรอบอร่อย เสร็จแล้วค่ะคุกกี้เนยสดเม็ดมะม่วง กรอบ มันหวานกำลังดีว่ะไม่หวานมาก อร่อยทำขายได้นะคะ ใครชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครูชื่นนะคะเดี๋ยวจะมีสูตรใหม่ๆแปลกๆมาให้ชม ขอบคุณค่ะ